ปัญหาระบบบำบัดน้ำเสียในเมืองที่ไม่มีการแยกประเภท ส่งผลเสียยังไงนะ ปัญหาหลักเกิดจากการรวมน้ำทุกประเภทในท่อเดียวกัน ทำให้เกิดปัญหาต่อเนื่องหลายด้านคือ 1. น้ำฝนที่สะอาดต้องถูกบำบัดโดยไม่จำเป็น สิ้นเปลืองทั้งพลังงานและงบประมาณ 2. เมื่อฝนตกหนัก น้ำจะท่วมขังและอาจไหลย้อนเข้าบ้านเรือน เพราะท่อระบายน้ำรับปริมาณไม่ไหว ยิ่งไปกว่านั้น น้ำเสียแต่ละประเภทมีลักษณะแตกต่างกันมาก น้ำจากครัวเรือนจะมีไขมันสูง น้ำจากโรงงานจะมีสารเคมี ส่วนน้ำจากโรงพยาบาลจะมีเชื้อโรค เมื่อรวมตัวกันจึงยากต่อการบำบัดให้ได้มาตรฐาน และอาจก่อให้เกิดมลพิษต่อแหล่งน้ำธรรมชาติได้ การแก้ไขที่สำคัญคือ 1. แยกระบบท่อน้ำฝนออกจากท่อน้ำเสีย 2. แยกระบบบำบัดตามประเภทของน้ำเสีย และ 3. บริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งการบำรุงรักษา และการตรวจสอบคุณภาพน้ำอย่างสม่ำเสมอ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องระบบบำบัดน้ำเสีย สามารถปรึกษาเราได้ฟรีนะคะ ทางเรามีวิศวกรและผู้เชี่ยวชาญพร้อมให้คำปรึกษาแนะนำ อย่าลืมนะคะ แก้ไขปัญหาน้ำเสียต้อง MTECH